เริ่ม สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับนะครับ พบกับผม อ้าวเฮ้ย อ๋อ พบกับผมรายการ ไม่ใช่รายการสิครับ เออ พบกับผมนายซิก ผมพบกับผมนาโนซังนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ในช่วงเกม อาร์ โอ โอ นี้นะครับ ไมค์มันดีไหมเนี่ย โอเค เราก็ไม่ได้มาทำอะไรมากมาย ตอนนี้เราแค่มา test เสียงกับเกม อาร์ โอ โอ นี้นะครับ What the <coughs> ก็ไม่ได้จะมาทำอะไรหรอกครับ ก็แค่มา test เสียง เฮ้ย ลืมเปลี่ยนเสียง รู้แล้วว่าลืมอะไรตั้งนาน โอเค คนเล่นเพิ่งรู้ว่าลืมเปลี่ยนเสียง โอเคนะครับ งั้นก็ขอเวลาแป๊บนึง โอเคนะครับ กลับมากันต่อเลยครับ หลังจากที่เราเดินไปหา หลังจากที่ผมไปคุยหาเพลงในเน็ตมาตั้งนาน เราเล่นถึงไหนแล้ววะ อ๋อ ต้องไปหาทาเคชิครับ โอเคนะครับ ตรงเราไปเลย คุณ Nonene มีอะไรจะพูดไหมครับ
ฮะ
คุณ Nonene มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มี
โอเคครับ เอ่อ for the item library key นี่ตูพูดเหมือนใครฟะ อะไรประมาณนั้น ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเพลง เป็นเพลงของตัวเองแล้ว
คันหู
ไม่ใช่คันหูครับ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง Use the library key
โอ้กอดกว่า
เฮ้ย นั่นมัน นั่นมัน
นั่นมัน Mother of God
เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลาตัดคลิปแป๊บ
ก็พบกับผม Nonene นะวันนี้มาเล่นแทนฟิกนิดนึง เนื่องจากฟิกไปเปิดหน้าต่าง เฮ้ยทำไมมันแหลกจัง มาละ
ผมบอกแล้วไงครับว่ามันแหลก
เฮ้ย
โอเคนะครับ ผมกลับมาแล้วครับ
เอ้ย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 
คุณคุณ คุณ อุ้ย รอด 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 รอดได้ไงวะ ผมบอกแล้วเกมนี้ถ้าจะรอดมันต้องมีบอล มันต้องมีบุญนับ ทานไว้ <laughs> มันลิงก์ส่งผม มันกำลังลิงก์ส่งผมให้ผมตาย โอเค รอดแล้วครับ <laughs> I found the handshake
วันนี้ดูเหมือนไม่มีบทไม่มีอะไรพูดเลยเว้ย
ก็คุณ Nonene เพิ่ง เอ่อ มาบ้านผมนี่ครับ
ไม่มีเชียอะไรพูดเลยดู มันเยี่ยมมากเลยดูด
โอ้ดูดนี่มันอะไรเนี่ย
ดูด
<laughs> โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยดูด โอเคนะครับ ต่อกันเลย
ซุป พี่นายจะ กินซุป
Pour soup on the handshake
ท่านซิกกำลังจะกินซุป
แค่มันจะกินได้ฟะ โอเคนะครับ เราก็ ไปไหนต่อวะอ๋อไป bedroom key ครับ เอ้ย ไม่ใช่ไปห้องห้องนอน
ห้องนอนของไอเบะ
Use the I bedroom
ห้องนอนของไอเบะ
ไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับแป๊บนึงนะครับ
นั่นคือเตียง
ขอเวลา โอเคครับ ได้แล้ว
ไม่แหลกเลยอุ้ย
ตุ้ม ต่อกันเลย เราก็จะมาแก้ไขปริศนานี้กันนะครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดแก้ไม่ได้นี่ต้องเข้านี่ต้องตัดต่อคลิปไปเข้าเน็ตแล้วไปหารหัสอีก
หก เจ็ดเก้าเก้าโอเคครับถูกด้วย ไม่ต้องเช็ดเลย
อะไรของมันฟะ
อือหือ แอมวิน เออเดี๋ยวพี่จะหาภาพตัดต่อรูปมาที่เป็นรูปแอมวินอะ
อยากรู้จังมึงทำได้ยังไง Mother of God
งงกันดิเบนงงกันดิ
เอ้ยไม่เล่นเพลง
โอ้คุณ
Angel Barrett เหรอเฮ้ย
คุณโดนีนเงือบมาดิครับ
ฮิโรเชียมาเอ้ยทาคุโร่
ฮิโรชิตนั่นมาเรานะครับ เออ
ถึงผมจะเป็นโนนินแต่ผมเงิบที่มันทำได้
แอมวิน
ถึงที่กูเดาไม่ถูกเลย เฮ้ย
I found the item drawn up.
นี่มึงเอากอนออกทำไม เอากอนออกทำไม
เอ๊ะ และแฮนด์ชิปเราหายไปไหนวะ
แฮนชิป เก็บมายัง
เก็บแล้ว
ไปเอาใหม่ดิ
ไม่ต้องแล้วครับ เราเปิดสงสัยมันคงเป็นอีเวนต์กินเกียนของเราที่เราสามารถทำได้
ใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ยอมไปเช็ดเปียโนนี่
เรายัง โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ไปหาอีเบะม่วงที่ห้องนี้กันนะครับ
เฮ้ย เมื่อกี้
เบาๆนะครับ ผมเห็นสีแปลกๆอยู่ที่ห้องนี้
นั่นนะประตูห้องนู้นมันปิดอยู่เมื่อเราเข้าไปมันจะออกมาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ฟึด ใช่ โอเคนะครับ เราจะเป้าหมายไว้พุ่งชนกระทิงแดงอ้าย ปวดแล้ว ความเศร้าทำเอาเจ็บ เรียกส่ง
รีบๆเลี้ยงส่งไปเร็วๆ เดี๋ยวตาย
นานๆ ขอให้เธอโชคดี
เก็บไปเก็บไปยัง จานมึงก็ยังไม่ได้เก็บเลย พี่นายไม่เก็บจานนะ
มันเลี้ยงส่งผม โอเคนะครับ หลังจากที่มัน
เออฟิกฟิกฟิกจานมันตะเกียไม่เก็บล่ะตอนเริ่มเกม
เออเออจานเริ่มเกมผมก็อยู่นี่ไงครับ A shard of a broken bread โอเค ไปต่อเลยนะครับ เมื่อกี้มันเลี้ยงทรงผมจนทำผมท้องแข็งเลย
ไลเตอร์
Writer
ถ้าเกิดไปแอบในดัตเตอรี่มันนะเนี่ย
แอบได้ก็น่าจะสนุกนะครับ มันเลื่อนทีเดียวมันก็เจอเราแล้ว
มันพืช
อย่างนี้ก็ไม่ต้องแอบเถอะ
เชื่อไหมเดี๋ยวคนต้องมาถามใน YouTube ว่ามี save มี save โหดๆอยู่ ตั้งหลาย save แล้วก็มี save สูตรอยู่ด้วย แล้วก็มี save ตอนใกล้จบอยู่ แล้วทำไมมึง
มันออกกันตั้งเยอะแล้วไอ้อี
แล้วทำไมคุณไม่เล่น เขาอยากถามอย่างนี้แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อี พี มิกะ ใช่มิกะปะวะ
ใช้แรงมหาศาลใช้แรงถึงสองนิวตัน สองกรัม
ใช่ อี พี มิกะปะ ใช่ด้วยวะ
ฮิโรชิ
ฮิโรชิ
โอ้ดูดนี่มันอะไรเนี่ย
Come with me เดี๋ยวมากับกู
โอเค good luck
Come come with me
เซฟไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
และทรัพย์สิน
I want light กดผิด lighter fluid
คือ
fill the fill the lighter with fluid โอเค ไปไหนต่อวะ อ๋อ จำได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนใน YouTube พาเดี๋ยวคนใน YouTube แบบทำไมทำไมคุณทำไมพี่ซิกทำไมบ่นมากจัง
เออเอ้ย เอ้ย ลืมจริงๆนะต้องไปไหนต่อ เฮ้ย คุณโนนีนะ เราต้องไปไหนต่อนะครับ
ไม่รู้ ไม่เคยเล่นแล้วขี้เกียจเล่น โหลดมาไม่อยากจะเล่นเลย
มันอำตูเล่นเปล่าวะที่มันบอกว่าไม่รู้เนี่ย เอ้า เฮ้ย
ไม่เข้าห้องน้ำล่ะ
ฮู้
จะได้มีเลือดสาดออกมา
เปิดประตูบานนั้นในห้องในห้องพระแก้วดังดิ้งดองดอง ไอ้ฟาร์มไอเทม basement key ไอ้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงสมให้เธอ Contact I
มิสเตอร์บีน
เฮ้ย
ปุ้ง นั่นล่องมันเหรอ ถ้าเกิดมันพังได้นี่หลอนแล้วเนี่ย
ถ้ามันพังได้ผมคงจะช็อกตายล่ะครับ
บุ้งบุ้งบุ้งเยอะเลย
ไปดีเดินตูดงอนเลยหนีไปแล้วโอเค
อยากเล่น เอฟ พี พี
มันจะดักหน้าเราปะวะ
ช่างเถอะ
โอเคต่อเลยเย้รอดด้วย
เสร็จแล้วเหรอ อะไรกันฟะ
ยังไม่เสร็จ ต้องสองร้อยห้าข้อตอนนี้เสร็จตั้งร้อยแปดสิบข้อแล้ว
ได้สามคะแนน เป็นโดมิตะงั้นเหรอ
อ๋อ เราไม่ใช่โนบิตะ basement key
แล้วแล้วที่สามคะแนนนี่มันอะไร
อ๋อ basement key ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
พี่นี่ซิกสามสามคะแนนนี่ทำอะไร
มันเป็นสามคะแนนที่ภาคภูมิใจของผม
เดาเอาใช่ไหม
อ้ายใครคิดวะ
เดาเอาใช่ไหมคุณ
That was Mika voice
นี่คุณทำมั่วใช่ไหม
มันเกิดอะไรขึ้นไม่ไปดูได้ไหมอ่ะ
อู้เขานี้อุ้ยเขานี้ได้ได้คะแนนเยอะ อุ้ย
มันมันจะมาเลี้ยงส่งผมอีกไหมเนี่ย
เขานี้ได้คะแนนเยอะ
โอเคนะครับ
เขานี้ซิกได้คะแนนเยอะ อุ้ย ตั้งห้าคะแนน
ข่มขืนและยืนยิ้ม
โอ้ดูตามันสิ
ให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
นี่ห้าคะแนน
เลี้ยงส่ง
สี่คะแนน
ให้เธอกับเขาให้รักกัน
หกคะแนนห้าคะแนนหกคะแนน
นานๆ
เก้าคะแนน
ขอให้เธอโชคดีพ้นจากผู้คุณคนนี้ที่เธอไม่ต้องกา
หกคะแนน ศูนย์คะแนน ศูนย์คะ ศูนย์คะแนนที่ว่าก็คือยังไม่ได้ทำเด้อ
ร เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจเจน
อู้เฮ้อ
โอเคนะครับผมตาย ไม่มีทางเดินเดินเข้าไปทางนั้นมันก็มืด คือผมไม่มีทางเลือกจริงๆ
โอ้ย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 
อุ้ย game over เลยอ่ะ
เฟซไหมเฟซไปแล้วไม่ใช่เลย
กี่กี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
เก้านาทีเขาบอกห้ามเกินสิบห้านาที
มึงเก้านาที อุ้ยเก้านาทีไม่เป็นไรหรอกครับเรา save อยู่ที่หกนาที
ฮะ
อุ้ย
อะไรนะ
อ๋อจำได้ละ ข่มขืนและยืนยิ้ม <laughs> ตามมาเลือกเลยต่อเลยไอ้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกัน นานๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พ้น
อุ้ย
โอเคหนีไม่ทัน
เจ็บ ไอ้มิสเตอร์บีนเมื่อตะกี้
เอาไหมเอาไหม
ตอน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 มัน ตอนมันยืนอยู่อะที่บอกอะแล้วมันทำตาเหลือกไปแล้วแต่พอมันออกมาจากมาแต่ แต่พอมันออกมาจากประตูนี่หน้าแอปเปิลมากเลย
เออสุดท้ายมันก็ยิ้มอยู่ดีนี่
อืม
เออคุณ Nonene ครับ
ยิ้มหน้าเป็ดเลยฮะ
ผมขอขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ
เล่นให้กูหน่อยไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่ ไม่มีแล้วไม่ขอแล้วให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
ยิ้ม
<laughs> เธอกับเขาได้รักกัน นานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากพวกคุณคนนี้ที่เธอไม่ต้องการตูไม่ต้องการเองโว้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแอบในห้องน้ำเร็ว
นี่เขาไม่ต้องการทีเดียวหนีไปเลย แปลว่ามันคงจะงอน
เปิดออกมามันออกมาแล้วไง
อุ้ย อุ้ยแหลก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 
เออเซฟไปตรงนี้ก่อนก็ดีนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็จะสิบนาที
ฮะ เอ่อ เอ่อ
พอกเงือบ
ขอเวลา โอ้ย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยแป๊บนึงนะ